ข้าราชการตำรวจทหาร คุณลองบอกสิฮะวันวันนี้เนี่ยให้เสรีไทยประกาศสิ ว่าเสรีไทยจะโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ตำรวจทหารจะเอาคุณไหม ประชาชนเนี่ยนะฮะ อีกสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเอากับคุณไหมคิดแค่นี้ฮะ คุณคิดแค่นี้แล้วคุณประเมินสถานการณ์แค่นี้ได้ไหม คุณลองไปนั่งคิดฮะไปนั่งไตร่ตรองว่าเขาจะเอาด้วยกับคุณไหม วันนี้ถ้าเกิดตำรวจทหารจะเอาด้วยกับคุณหรือข้าราชการหรือใครก็แล้วแต่จะเอาด้วยกับคุณนะครับมีทางเดียวที่คุณจะสามารถทำได้คือคุณรวบรวมประชาชน แต่ละจังหวัดให้ได้ ก็ช่วยกันบิ้วสิครับช่วยกันพูดสิครับเอาจังหวัดนี้เท่าไหร่เจ็ดหมื่นแปดหมื่นแสนหนึ่งสองแสนสามแสนเอาจังหวัดละแสนปลุกกันช่วยกันนะครับกระตุกตรงนี้ฮะ เมื่อกระตุกตรงนี้มันเกิดพลัง มันเกิดความรู้สึก โดยเฉพาะ ทำไม กระบวนการเสรีไทยจะต้องเล่นงานศพคสชเพราะอะไรคสชมันเป็นเผด็จการ ถ้าถามว่าคสชคือใครก็คือระบบอำมาตย์ ถ้าอำมาตย์ไม่มีทหารไม่มีกองกำลังอำมาตย์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แค่นี้คุณมองไม่ออกเลย แม้กระทั่งสถาบันที่คุณโจมตีอยู่ขณะนี้ถ้าไม่มีอำนาจทหารอยู่เนี่ยถามว่าจะอยู่ได้เหรอครับ คิดแค่นี้ยังคิดไม่ออกเหรอคิดแค่นี้ยังคิดไม่เป็นเหรอจะเอาสะใจเอามันอยู่อย่างนั้นเหรอฮะ ไอ้ข้อมูลเนี่ยมันฟังกันมาจนปุแล้ว ฟังมาจนเข้าใจแล้ววันนี้ถึงการพัฒนาในการต่อสู้ ใครจะกล้ากับคุณเหรอฮะคุณประกาศไปใครจะกล้าเดินกับคุณฮะเสรีไทยจะมีกำลังสนับสนุนไหม มันจะมีไหมครับกำลังสนับสนุนให้ผมจะ ออกไปร่วมโค่นล้มสถาบันกับกระบวนการเสรีไทย อย่างนั้นได้ไหม แล้วบางคนก็บอกว่าเสรีไทยสู้ไม่จริง คุณคิดว่าคิดอะไรอยู่ ผมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เสรีไทยนะไม่ใช่ไม่วิพากษ์วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์นะ แต่วันนี้เนี่ยต้องมานั่งทำความเข้าใจอะ ผมถึงแนะนำเสรีไทยผมแรงนะครับกับเสรีไทยไม่ใช่ไม่แรงครับผมก็แรงนะผมก็บอกว่าเสรีไทยทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบระดมเงินทุนทำไมไม่รีบเปิดบัญชีนี่เป็นทางรอดของคุณเท่านั้นนะ แต่อย่างที่ผมบอกฮะ องคาพยพมันจะต้องเดินด้วยกันแต่อย่ายุให้เสรีไทยเนี่ยไปโค่นล้มสถาบันไม่เกี่ยวครับ ควรยุเสรีไทยให้จัดตั้ง นะครับช่วยกระตุก ประชาชนให้มากที่สุดแต่เสรีไทยมีกำลังไหม มีคนทำงานอยู่สี่คน ก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพัฒนาสิครับช่วยกันนำเสนอผมก็นำเสนอว่าเนี่ย ระดมเงินทุนบริจาค เพื่อต่อสู้โค่นล้มเผด็จการทหารคสช ถามว่าอันนี้เนี่ยประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเอาด้วยได้ไหมได้ แล้วช่วยแบบไหนเอาช่วยเรื่องเงินปริมาณเรื่องเงินปริมาณเรื่องเงินเช็คได้ไหมครับเช็คได้ ปริมาณเรื่องเงินสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยมีประชาชนสนับสนุนเท่าไหร่วันนี้คุณยังไม่รู้เลยว่าประชาชนในประเทศสนับสนุนเท่าไหร่ เรื่องที่ผมจะพูดคือเรื่องนี้ ประชาชนที่ออกมาในฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหลายเนี่ยที่ฝ่ายประชาธิปไตยเอาประโยชน์และฝ่ายที่จะล้มสถาบันเอาประโยชน์จากฝ่ายประชาธิเอาเอาประโยชน์จากประชาชนเรื่องนี้อันนี้พูดกันตรงไปตรงมานะฮะ ไม่ได้พูดอย่างอื่นครับนี่พูดกันแบบเว้ากันซื่อๆเว้ากันแบบตรงไปตรงมา ฝ่ายที่ต้องการโค่นล้มสถาบันก็ใช้ประโยชน์จากฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกันฮะ ประชาชนที่เขาออกมานี่เขาออกมาเลยครับกูขอแค่ปากท้องกูพอ กูขอแค่สวัสดิการชีวิตของกูก็พอ กูขอแค่นี้แหละนี่คือสิ่งที่กูอยากได้ นี่คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับประชาชน ก็คือการบริหารจัดการของรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ ประชาชนมีความเห็นแก่ตัวสูงคุณยังประเมินสถานการณ์ของประชาชนไม่ออกอีกเหรอ คุณยังไม่รู้จิตใจของประชาชนอีกเหรอประชาชนต้องการอะไร ประชาชนต้องการปากท้องเป็นหลักฮะ ถ้าได้ประชาธิปไตยมาแล้วต้องอดโซ อดอยากไม่มีจะแดกฮะใครจะมาต่อสู้ประชาธิปไตยผมถามหน่อยฮะ เอาแค่นี้ไม่ต้องอะไรมากฮะ วันนี้ประชาชนต้องการอะไรเศรษฐกิจ ประชาชนต้องการอะไร ความจริงไง ความจริงคือกูต้องการแดกครับ กูต้องการอยู่ปากอยู่ท้องกูต้องการให้เศรษฐกิจดีนั่นคือกรอบของกูใครจะยังไงยังไงกูไม่สน คุณจึงไม่สามารถสู้กับกระบวนการที่คุณอยากจะโค่นล้มได้ไง คุณจึงสู้ไม่ได้ไง เพราะ คุณไม่ได้ใช้วิธีการที่ถูกต้องไงอันนี้ผมขอแนะนำนะฮะว่าคุณคิดเถอะว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่ขณะนี้เนี่ย มันไม่ใช่แนวทางที่จะสามารถได้อำนาจประชาชนเลย การจะได้อำนาจประชาชนมาคือคุณต้องบอกให้ประชาชนเข้าใจแล้วเป็นองคาพยพรวมกันว่าเอาพี่น้องตรงนี้ท่านต้องปฏิบัติอย่างนี้นะท่านต้องทำอย่างนี้นะ คุณเอาข้อมูลใส่เข้าไปได้ แต่ช่วยบอกให้เขาหน่อยว่ามันจะได้อะไรและมันจะไม่ได้อะไร ช่วยบอกเขาว่าเขาจะได้อะไรถ้าเขาทำอย่างนี้แล้ว ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้เขาจะได้อะไรเขาจะเสียอะไรก็บอกอย่างนี้ไป หมายความว่า วันนี้เนี่ยปากท้องประชาชนสำคัญยิ่งเศรษฐกิจแย่ๆอย่างนี้ฮะเขาไม่มีเวลาที่จะไปอะไรล่ะฮะเพราะอะไรครับเพราะกูต้องการปากท้องกูจะรู้ได้ไงว่าเมื่อรัฐประหารเมื่อโค่นล้มเผด็จการไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยกูจะได้อะไร มีอะไรเป็นธงรับประกันความเป็นอยู่ของประชาชนได้ไม่ใช่ว่าเมื่อมึงทำเสร็จแล้วกูจะ ต้องเผชิญชะตากรรมเหมือนคณะราษฎรนะ เหมือนประชาชนที่อยู่นะครับที่มอบเมื่อได้ได้ประชาธิปไตยมาสุดท้ายก็ถูก ทหารยึดอำนาจและควบคุมอำนาจทั้งหมดอยู่ดี คณะราษฎรเป็นตัวอย่างให้เราเห็นถึง ไม่มีการจัดเตรียมกำลังประชาชน ท่านปรีดีพนมยงค์ถึงต้อง นะครับระหกระเหินไปอยู่ต่างแดนไงถึงถูกใส่ร้ายป้ายสีเรื่องอะไรฮะ เรื่องปลงพระชนม์รัชกาลที่แปดเนี่ย ไอ้เนี่ยแม่งโคตรง่ายเลยฮะ หลักการโคตรง่ายเลยก็มองเห็นกันนะ ผมถึงพูดวันนี้ผมถึงพูดความจริงไงฮะ ไอ้ที่บอกว่าสู้ไม่จริงพวกคุณน่ะสู้ไม่จริงครับเพราะคุณมีกรอบแค่นั้นฮะ เพราะคุณมีความรู้แค่นั้นคุณก็จะพูดแค่ความรู้ของคุณเพราะนั่นคือความสะใจของคุณเพราะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการฮะแล้วคุณก็มาแอบแฝงเอาพูดง่ายๆผมผมบอกตรงเลยฮะ คุณก็มาแอบแฝงใช้ประโยชน์จากกระบวนการฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยแหละครับ ในการที่จะ บิ้วคนในการที่จะ นำเรื่องนี้สู่ประชาชนประชาชนได้รับประโยชน์ได้รับประโยชน์ไหมได้รับประโยชน์ แต่จริงๆประชาชนต้องการอะไรปากท้องประชาชนไงที่คุณบอกว่าผมไม่ใช่นักประชาธิปไตยผมบอกว่าผมแม่งโคตรไม่ใช่นักประชาธิปไตยเลย เพราะผมอยู่กับความจริงฮะผมไม่ได้อยู่กับความเพ้อฝันเหมือนกันฮะ วันนี้ได้ประชาธิปไตยมา แล้วได้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาบริหารประเทศ ได้ไอ้นักวิชาการมาบริหารประเทศหรือได้นักพูดมาบริหารประเทศเหรอ แล้วมันจะแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหมครับประเทศประชาชนรู้ว่าวันนี้ประชาชนเนี่ยต้องการนักบริหารเขาเห็นตัวอย่างนักบริหารมาแล้วคุณต้องขายจุดตรงนี้ ให้เขาเห็น วันนั้นผมถึงชอบไงผมถึงชอบคุณอาคมกับดอกเตอร์เพียงดินที่เอารายการ นะครับจับรายการแล้วนำเสนอคนดีของประเทศที่อยู่ประเทศไทยไม่ได้ ก็คือดอกเตอร์อวยพึ่งดอกเตอร์ป่วยอวยพึ่งปากรอึ้งภากรนะฮะ ดอกเตอร์ป่วยเนี่ยนะฮะ เป็นปูชนียบุคคล ทำไมไม่นำเสนอเรื่องนี้แล้วก็ให้เห็นนะ วันนี้เนี่ยผมขอบคุณนะครับอาจารย์เพียงดินและก็ขอบคุณนะครับคุณอาคมซินนี่อย่างมากที่นำเสนอเรื่องนี้ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วช่วยเอาคลิปแล้วใครก็แล้วแต่นะฮะอย่าไปอีโก้หรืออย่าไปอะไรเลยฮะวันนี้ต้องสู้น้ำหนึ่งใจเดียวกันช่วยเอาคลิปที่ตอนที่คุณอาคมซิดนีย์เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะฮะดอกเตอร์ ป่วยอึ้งภากรเนี่ยนะฮะเอากระจายแล้วให้ประชาชนฟังให้มากที่สุดยิ่งเป็นคลิปได้ยิ่งดีฮะ เราต้องการคนคุณภาพเราต้องการมืออาชีพฮะที่มาบริหารประเทศเราต้องการคนเก่งมาได้ประชาธิปไตยมาแล้วไม่ได้คนเก่งมาบริหารสำหรับผมแม่งพังฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ ก็จะเข้าสู่วงเวียนเดิมวันนี้ผมมาเพื่อแก้นะฮะบางอย่างผมพูดหนักฮะ ที่ผมต้องพูดหนักอย่างเงี้ยต้องกระตุกกันละฮะ ก็ต้องบอกกันว่าวันนี้เนี่ยผมอยากสู้ชนะ ผมอยากให้มันชนะอยากให้อำนาจคือสำคัญที่สุดเนี่ยคุณอยากชนะคุณต้องมีพลังคุณต้องมีกำลัง ผมกำลังดำเนินการเรื่องกำลังมาช่วยกันหน่อยได้ไหมครับเรื่องกำลัง ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันกดดันเสรีไทยถ้าเกิดคุณหวังดีกับเสรีไทยคุณก็ต้องช่วยกันกดดันและนำเสนอว่าเสรีไทยให้ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผมคิดว่าหลายๆท่านอย่างคุณอาคมซิดนี่ หรือกลุ่มด็อกเตอร์เพียงดินหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยนะหรือแม้กระทั่งพี่โด่งอัธชัยเนี่ยผมก็ต้องแบบกดดันนะฮะ ว่าช่วยเปิดบัญชีให้ประชาชนหน่อยผมอยากรู้ แล้วอยากให้เห็นมันเป็นภาคประชาชนจริงๆฮะใครจะได้ไม่ต้องมาแอบอ้าง นะครับผมก็ขอร้องนะฮะ ไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญแล้วประชาชนเนี่ยช่วยเลิกเสลอสักทีหนึ่งฮะ ช่วยเลิกเสลอแล้วฮะไอ้ที่บ้าที่หลงไหลไปกับว่าโอ้ยคลิปนี้ตีสถาบันกูจะฟังถ้าไม่ด่าสถาบันถ้าไม่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันกูไม่ฟังถือว่าสู้ไม่จริงคุณนั่นแหละสู้ไม่จริง คุณน่ะแม่งโคตรเสลอฮะต้องบอกตรงว่าโคตรเสลอโคตรเฟยด้วยฮะวันนี้การพัฒนาการต่อสู้นะครับที่จะเอาชนะมันไปถึงขั้นที่จะเอาชนะกันแล้ว มันไม่ใช่มางมมางาหลาไปตีหน้าด่าไอ้นั้นว่าเฮ้ยมึงอะไม่มึงอะมันชั่วมันเลวมึงอย่างงู้นอย่างนี้ มึงจะเอากำลังจากไหนอะกำลังก่อนอันดับแรกกำลังก่อนช่วยกันหน่อยได้ไหมครับสู้อย่างมีสติสู้อย่างมีมันสมองหน่อยได้ไหม ไอ้เพราะคิดกันแบบนี้ไง ไอ้เพราะเก่งแต่ปากนี่ไงฮะมันถึงแพ้มากี่ครั้งไม่ ต่อกี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ สาเหตุมันเป็นแบบนี้คุณจะเอาแนวร่วมประชาชนทั้งประเทศมาโค่นล้มกลุ่มอำมาตย์และเผด็จการได้ยังไงคุณคิดเรื่องนี้ก่อนคุณไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นฮะอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องทีหลังค่อยทำทีหลังได้คุณจะสะใจเมื่อไหร่ก็ได้แต่วันนี้สะใจที่สุดคืออำนาจประชาชนจะได้มาได้ยังไงคิดก่อนพิจารณาก่อนฮะ ถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ยประเทศมันจะไปต่อไม่ได้ ผมจึงบอกว่าวันนี้ผมพูดแรง ผมก็พยายามซอฟมาตลอด พยายามที่จะทำความเข้าใจมาตลอด พยายามที่จะพูดง่ายๆว่าเชื่อมให้ได้ แต่วันนี้เนี่ยฟิวขาดไม่ใช่เพราะอะไร ฟิวขาดเนี่ยไม่ใช่เพราะมีใครไปนำเสนอว่าเสรีไทยควรที่จะต่อสู้โดยการเปิดหน้าศัตรูคุยเอ่อซัดกับศัตรู เรื่องอะไรฮะ เปิดหน้าซัดกับศัตรูที่แท้จริงก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ตายกันพอดีฮะ กระบวนการไม่เกิดหรอกครับชาตินี้ก็ไม่ชนะ แต่ถ้ามันเร่งมารวบรวมประชาชนเร่งมา ให้อำนาจประชาชนใครจะไปทำอะไรคุณได้ถ้าเกิดคุณมีอำนาจอ่ะมันเหมือนกับวันนี้คุณมีปืนเนี่ย ทหารมีปืนใช่ไหม ทหารบอกมึงไม่ทำตามกูกูยิง คุณทำไมไม่หาปืนมา ปืนก็คือประชาชน ปืนคืออานุภาพประชาชนปืนคืออะไรครับ คือดาบอาญาสิทธิ์ วันนี้เราก็เห็นว่าปืนคือดาบอาญาสิทธิ์ ถูกไหมฮะประยุทธ์จันทร์โอชามันถึงสั่งนู่นสั่งนี่สั่งใครได้หมดฮะแม้กระทั่งมันควบคุมสถาบันพระมหากษัตริย์มันยังทำได้เลยมันมีดาบอาญาสิทธิ์ แต่คุณมีแต่คุณบอกว่ากูไม่เอาดาบอาญาสิทธิ์กูจะด่ามันอย่างเดียว ผมว่ามันตลกอะ แทนที่คุณจะแสวงหาดาบอาญาสิทธิ์ของคุณฮะ แต่คุณกลับไม่เอาดาบอาญาสิทธิ์อะกูจะด่ามันอย่างเดียว แปลกฮะ แล้วมันจะสู้ได้ไหมฮะต่างชาติที่เขาไม่เอาด้วยเพราะอะไรครับเพราะแนวทางของพวกมึงคืออะไรวะ แนวทางที่มึงจะเอาชนะเนี่ยมึงคืออะไรไหนมึงบอกวิธีมานี่ กูถ้ากูช่วยได้กูจะช่วยถ้าคุณนำเสนอว่าต่อไปนี้ผมขออำนาจประชาชนทุกอย่างจะต้องเป็นมติ แต่ทุกคนก็พอเข้าใจกันได้นะครับวันนี้ผมก็เห็นหลายคนพูดเรื่องประชามติเหมือนกันประชามติวันนี้อาจารย์เพียงดินก็พูด ไม่ผมไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นคลิปของตอนไหนนะฮะก็พูดถึงก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันก็พูดถึงเรื่องครับ ก็คืออำนาจสูงสุดของประชาชนที่จะเอาหรือไม่เอาอาจารย์เพียงดินตั้งคำถามมาว่า จะเอาไหม จะเอาสถาบันกษัตริย์หรือไม่เอาสถาบันมหากษัตริย์ จะทำอย่างหนึ่งอย่างใดได้ต้องอาศัยอยู่อย่างเดียวฮะ ต้องอาศัยอยู่อย่างเดียวคืออะไรครับ อำนาจ ดาบอายสิทธิ์เท่านั้น วันนี้ฝ่ายตรงข้ามถือดาบอายสิทธิ์ คุณไม่มีวันสู้เขาได้หรอก เพราะคุณไม่มีดาบอายสิทธิ์ ถ้าคุณบอกอ๋อที่มีอยู่นี่คือดาบอายสิทธิ์ ไม่ใช่ดาบอายสิทธิ์มันยังรวมตัวกันไม่ได้จะกระจายเป็นชิ้นเป็นส่วนอยู่เลยฮะยังประกอบกันไม่ได้ยังไม่ประกอบกันเป็นรูปร่างของปืนเลยแต่เป็นชิ้นส่วนเป็นอนู ถึงจะมาประกอบกันได้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณประกอบนะครับคุณประกอบอาวุธประกอบดาบอายสิทธิ์ขึ้นมาเป็นเล่มได้แล้วมีอานุภาพเมื่อวันนั้นแหละคุณจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ อามาตย์มันทำได้เพราะอะไรฮะ อามาตย์ที่มันทำได้นี่เพราะอะไรครับ เพราะมันมีดาบอายสิทธิ์อยู่ในมือ มันชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แล้วก็กดหัวคุณอยู่ทุกวันนี้คุณยังไม่สำนึกเหรอ ยังมาปากดียังมาขนองปากว่าถ้าเกิดมึงไม่ตีสถาบันเนี่ยมึงสู้ไม่จริง ปัญญาอ่อนนะ พยายามที่จะเอากรอบของตัวเองเนี่ย แค่นั้นเองฮะ แต่วันนี้มันพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วต่อสู้กันไปถึงขั้นไหนแล้ว ต่อสู้กันถึงขั้นขั้นว่าลบทัพจับศึกกันแล้วฮะยังมางมมางาหลาไปดามอยู่อีกเหรอฮะแล้วชาตินี้มันจะชนะไหมฮะ เอาคิดแค่นี้ไม่ต้องอย่างอื่นฮะ ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยนะมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ แต่มันไม่ใช่ตอนนี้ เหมือนไข่อะฮะ ผมฟังท่านหนึ่งแล้วนั่นแล้วพูดเออผมเก็ตไว้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเก็ตกันหรือเปล่าเหมือนไข่อะ วันนี้ขั้นตอนของไข่มันมี เวลาออกมาเนี่ยฮะถ้าไข่เนี่ยมันออกก่อนกำหนดมันก็ตายฮะเขาเรียกว่าไข่อะไรนะมันเป็นไข่ข้าวอะไรนั่นแหละฮะ คือมันไม่สำเร็จมันมันฟักไม่สำเร็จ การที่จะทำให้สำเร็จต้องมีอะไรบ้างครับ มีรัง ไข่ออกมาต้องเตรียมอะไรครับต้องเตรียมรังรองรับ คุณจะพุทออกมาโดยที่ไม่ต้องอะไรเลยไหมไม่ต้องมีรังไม่ต้องมีอะไรรองแม่งดิบๆเถื่อนๆแบบนี้อ่ะอย่างนั้นเหรอฮะ แล้วมันไม่แตกเหรอไข่มันก็